ไปแล่กันต่อนะครับอย่างอยู่ที่ไข่มุยขโจนนะครับตำรวจเมืองสุราษฎร์ธานีจับนุ่มวัยที่สิบปีแล้วนี่มาเช้าโรงแรมเลยเพื่อจะไปงัดบ้านพักของพยาบาลและก็หมอนะครับของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนี่พอประวัติเนี่ยหัดมาแล้วโชกโชนทางบ้านหมอบ้านพยาบาลบ้านตำรวจครับ โดยชุดสืบสวนเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับเข้าจับกลุ่มนายกิติศักดิ์ประกอบพลอายุสี่สิบปีนะครับล่างในก่อเหตุเข้างัดบ้านพักของพยาบาลและก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีกว่าสี่ครั้งครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มตัวได้บริเวณโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับในซอยศรีวิชัยห่างจากโรงพยาบาลสักร้อยเมตรได้นะครับโดยผู้ก่อเหตุเนี่ยกำลังจะออกไปก่อเหตุซ้ำอ่าแล้วก็จะหลบหนีนะครับก็จับได้สะก่อน
อืมโดยเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมหกเจ็ดที่ผ่านมาค่ะผู้เสียหายก็เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนของสภ.สุราษฎร์ธานีนะว่าบ้านพักภายในโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีถูกคนร้ายเนี่ยแหละค่ะขโมยทรัพย์สินให้ไปจำนวนหนึ่งแล้วก็ต่อมาวันที่หนึ่งมกราคมหกแปดค่ะก็มีผู้เสียหายอีกหนึ่งรายมาเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีว่าถูกงัดบ้านบ้านพักอีกหลังหนึ่งนะคะเป็นบ้านพักพยาบาลที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนี่แหละเหมือนกันจนกระทั่งล่าสุดค่ะวันที่ห้ามกราคมอืม
อืม ครับ วันที่ห้ามกรานี้เองนะครับ ก็มีอีกรายหนึ่งนะเป็นแพทย์ที่นี่เป็นแพทย์แล้วนะครับเข้าแจ้งความกับตำรวจเมืองว่าบ้านพักเคเคกับผู้ที่ให้ตรงรายเล็กเนี่ยนะครับก็ถูกงัดเหมือนกันนะครับต่อมาตำรวจก็ได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็พบว่าคนก่อเหตุคือนายกิติศักดิ์นี่แหละครับก็พยายามติดตามพฤติกรรมจนรู้ว่านายกิติศักดิ์พักอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ในซอยศรีวิชัยยิบซ่องห่างจากโรงพยาบาลร้อยเมตรคือเรียกไงว่ามาเช้าโรงแรมเพื่อจะมางัดบ้านเพื่อนเลยนะครับตำรวจก็ซุ่มตรวจจนกระทั่งเนี่ยนายกิติศักดิ์เดินออกจากโรงแรมตำรวจก็แสดงตัวจับกุมนะครับเบื้องต้นนายกิติศักดิ์ให้การรับสารภาพเป็นผู้ลงมือก่อเหตุหัดบ้านหลักทรัพย์สินทั้งสามหลังจริงนะครับตำรวจพาไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็สามารถยึดทรัพย์สินที่เป็นของกลางได้บางส่วนนะครับแต่เงินสดในวันรามเมื่อเนี่ยนายกิติศักดิ์อ้างว่าใช้จ่ายกับการเติมเกมออนไลน์ไปเม็ดแล้วจากการตรวจสอบประวัตินายกิติศักดิ์เบื้องต้นเนี่ยเคยถูกดำเนินคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์มาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสี่ครั้งนะครับเข้าออกเรือนจำเป็นวาเล่นนะครับตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนจนถึงกระทั่งปัจจุบันนะครับเรียกว่าหลักอาชีพครับ
ค่ะ อืม ค่ะ